So that little bitch stop tripping, we gon' get the bag. Chanel on my back, she like living fast. She wanna fuck with me cause we getting cash. I hit that bitch raw after that.
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับไม่อยู่นะครับ MickTH เช่นเคยนะครับในวันนี้ก็มีอยู่กับใน แมพ ที่มีชื่อว่า myth piece อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาทำตามสัญญานะครับผมที่ขอไว้ตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วนะครับผม What the fuck? ผมคือวันนี้เราจะมาทำมืดตื่นมาถ้าไฟตื่นนะครับผมคือประมาณนี้นะคือว่ามันมีคนขอมานะครับเราก็เลยจะจัดให้นะครับผมวันนี้เรามีสองคู่ผมผมเป็นคู่ที่สองนะครับที่จะสู้กับตัวตลกที่ด้านหลังของผมที่น่ากลัวนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็คู่แรกจะเป็นน้องเอ่อน้องเอ่อ
ฮะ
B B U U R กับน้อง G H O S L นะครับผมก็ทุกคนไปยืนอยู่ข้างล่างนะครับผมไปยืนตรงกลางเลยแล้วแล้วแล้วส่วนคนดูก็ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับผมเพื่อป้องกันการรับความเสียหายนะครับผม ส่วนดีโอก็รอก็ก็ก็อยู่บนนั้นก่อนก็ได้นะเพื่อเพื่อป้องกันนะครับนี่คือสองคนนี้นะครับที่จะมาสู้กันคนหนึ่งจะใช้มืดนะครับคนหนึ่งจะใช้แสงเอ้ยใช้ไฟนะครับผมห้ามใช้ดาบนะครับ ใช้ได้แค่ผลห้ามบินด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมกดเกณฑ์นะครับผมโอเคผมขอถอยห่างก่อนนะเดี๋ยวผมตายนะครับผมเอาละหนึ่งสองสามเริ่มครับผม
พี่ครับใช้เมรีได้ไหมครับ
ไม่ครับผมเริ่มนะเดี๋ยวเรายืนห่างไว้นะดี
ใช้แค่คนเท่านั้น
นะครับตอนนี้เราก็ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าใครจะชนะนะครับผมเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
ตายตายคู่หรือเปล่าครับตายคู่หรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย
ตายคู่
เฮ้ยตายคู่
ตายคู่
คลิปนี้จะจบเร็วเกินไปไหมแต่คู่ เอาเยี่ยมมันค่อยได้โอเคเสมอนะครับตาแรกโอเคคนที่สองขึ้นมาเลยครับผมโอเคเออดีโอนับให้ด้วยนะ ฮัลโหลดีโอดีโออยู่ไหม
ผมจะเห็นยังไงพี่
นับนับนับ
สองคนนี้กินกัน พี่มาไลฟ์สดละพี่
นับให้ด้วยนับให้ด้วยนับให้ด้วย พร้อมแล้วนี่พร้อมแล้ว เอ๊ะกำหนดดำว่ะ โอเคนะครับน้องที่อยู่ตัวตลกพร้อมหรือยังครับผมถ้าพร้อมแล้วผมจะเริ่มแล้วครับผมหนึ่ง สองสามเริ่มครับผม อุ้ยอุ้ยยากว่ะ แย่ละเฮ้ยโอ้โหแรงจัด ลงไปข้างล่างด้วยแย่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  ตายว่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับคลิปสั้นๆนะครับเข้าใจง่ายๆนะครับก็ประมาณนี้ครับผมก็ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเป็นผลมืดที่สามารถชนะได้แต่ถ้าถามว่าดูรวมๆมันไฟชนะได้ไหมได้ครับผมน่าจะเป็นเพราะฝีมือคนนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย